ให้ไปนะอา แม่นบ่ถอยคอยแรงเชียร์โอ้โอ้โอ้ยโอ้โอ้ยนี่นะ สบายดีพี่น้อง สบายดีป่ะพี่น้อง ขอเสียงคนที่ถือเลขสามโตได้แล้ว <laughs> มารไทยมารมัน เขาพระเจ้าเองก็มีนามอยู่แล้วว่าหยศสวิมล ปกครองเมืองหยศสวิมลมาหลายฝ่าหลายปี จนไฟฟ้าประชาราษฎร์อยู่เย็นเป็นสุข แต่ว่าตอนนี้นักอกนักใจอยู่เรื่องเดียวนั่นก็คือเมื่อไม่นานมานี้ข้าพเจ้าเองได้ขับไล่นางจันเทวีพร้อมลูกหอยสังออกจากเวียงจากวัง คิดมากคิดไปปวดหัวบ่เศร้าพี่น้อง
หม่อมฉันจันทาถวายบังคมเพคะ เสด็จพี่ยศวิมลเพคะ
<laughs> ความสุขจงมีแก่เจ้าจันทาเอ้ย
ขอประทานเพคะเสด็จพี่เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่สิมามัวกังวลจิตกังวลใจ คิดไปคิดมาให้อย่างกันเพคะในเมื่อสิ่งที่เสด็จพี่ตัดสินพระทัยลงไปนะมันถูกต้องที่สุดแล้วเพคะเสด็จพี่
มันแมนบ่ล่ะจันทา
แม่นแล้วเพคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะเพคะ ท่านหอหลวงของเราเนี่ย ก็ได้ทำนายดวงชะตาบ้านเมืองไว้แล้วนะเพคะ ว่ามเหสีจันเทวีกับลูกน้อยหอยสังของมันน่ะเป็นกาลีบ้านกาลีเมืองนะเพคะเด็จพี่
ปานนั่นติจันทา
ป่านนั้นละเพคะ
ปาติโท
ถ้าคือในพวกมันสองคนนี้ในบ้านเมืองเขาต่อไปน่ะ จันทากลัวแล้วกันเพคะเด็จพี่
กลัวอย่างไรจันทา
กลัวว่าบ้านเมืองของเราน่ะสิเกิดภัยพิบัติยิ่งใหญ่ล่มจมไปแล้วเพคะเด็จพี่
ใจเย็นๆจันทา พี่ว่าบ่มีหยังเกิดขึ้นดอกทุกอย่างมันต้องมีทางออกอยู่แล้ว
น้องหญิงกลัวแล้วเกินไปคะ
อืม
ท่านฮอน อุ้ย ท่านนี่เนาะ นางเฮ็ดหน้าเขียวมิดอิงติง บ่คิดสิซ้อให้หมอว่าจากกันหัวเลยบ่ฮะ
เปิดไม่ก่อน
เปิดไหม
เปิดไม่อีก
เนี่ยผู้หายลายไม่บ่ดังบัดนี้
ถวายบังคมพระเจ้ากับพระองค์
คิดน้ำรถไม่หลายบ่
ที่แม่จันท่าเพันวามันมันเป็นความจริงทุกประการ ผู้ขาเนี่ยเบิ่งมาหลายตำราแล้วเปิดเบิ่งทุกหนาคำนวณแล้วคำนวณอีกจังไหนจังไหนจันเทวีกับลูกน้อยหอยสังของมันเนี่ย จะเป็นกาลีบ้านกาลีเมือง อยู่ไป
กลัวแล้วเกินไปคะ
ไม่ได้สิเกิดเหตุอาเพศขึ้นในภายภาคหน้า ไอ้เสื้อผู้ขา ผู้ขาเนี่ย ทำได้แม้ที่สุดในโจกโลกฟ้าแห่งนี้แล้ว
เสือหัวได้ไหมคะเนี่ยพี่
ถนน
พระเจ้าค่ะ
ท่านโหนทำนายไทยถักมาแบบไหน เราก็ว่าตามถนนนั่นละ ขอให้ไฟฟ้าประชาราชของเรา ถึงเลขสามตรงงวดสีมานี่เด้อ องค์หญิงองค์หญิงก็คือกัน
เพคะ
เวลาเราเรียกเขาเฝ้าเป็นอย่างคือออกมาสายเถอะฮะ
หม่อมฉันแต่งหน้าอยู่เพคะ
แต่งนะ
โอ้ยสิเขาเขาพระพักแต่ละเทือกก็ให้มันเรียบร้อยตัวเนาะ
เรามีเรื่องจะถามเจ้า
เพคะ
เจ้ามาอยู่บ้านเมืองเราหลายฝ่าหลายปีแล้ว เจ้าสิได้กลับไปอยู่บ้านเราก็ดีใจนำเพราะว่าบ้านเมืองของเจ้าใกล้สิเสร็จสิ้นแล้วแต่ว่าเราขอถามเจ้าอย่างหนึ่ง
ว่าจังไดเพคะ
สองสามมื้อที่ผ่านมา วันพืชมงคล พระโคร กินหยัง
โอ้ยจะบอกปานเพิ่นมีเวลาเบิ่งทีวีเนาะ
ฮะ
กินหญ้าเพคะ
กินหา เรามีหยังอีก
เหล้าเพคะ
เรา เรามีหยังอีก
น้ำเพคะ
น้ำเห็นบอ บ้านเมืองของเพื่อนน่ะ
อืม
มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองไปนะ
เดี๋ยวให้หม่อมฉันถามก่อน
เอียง
แล้วพระองค์กินหยังเพคะ
กินทุเรียน กินทุเรียน เห็นว่าบ้านเมืองของเพื่อนน่ะเจริญรุ่งเรืองไปนะ
อืม
แต่ว่าบ้านเมืองของเฮาเขาซาไปเจ็ดหัวเมือง
เป็นหยัง สับ
ว่าเจ้า
ว่าเพคะ
เฮ็ดบ้านเมืองของเฮาสกปรก
โอ้ จังได๋จังว่าซั่น
เจ้าแม่นบ่ ที่เยี่ยวใส่สินดีๆนะฮะ ฮะ บอกมาเดี๋ยวนี้
บ่แม่นหม่อมฉันเพคะ
ผู้ใดล่ะ
พูดไหมคะ
ไปเอาต่อมันมาเดี๋ยวนี้
บ่ได้เพคะ
หมอเด็ก เอาต่อมันออกมา
เอาเถอะ
ผู้ใดอ่ะ
ออกมาเลย
สัมพอคนมาเที่ยวบ้านเมืองของเฮา
เจ้าทำผิด
เฮ้ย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 อย่าเข้ามาใกล้
เป็นอย่างพระองค์
หัวเขียวๆเนี่ย
มันแหดเหี่ยว บอกหลายเทื่อแล้ว
อ่ะ
ให้เจ้านี่จัดการให้มันดีๆหาคนอุดให้มัน
ผู้ใดล่ะสิอุดให้พระองค์
จักแล้ว
เอ้า เจ้าก็ทำนายเบิ่งตัวเจ้าทำนายแม่นแท้แม่
เออ
ผู้ข่าวว่า
อืม
แน่บังแล้วเทิงๆหมดแล้วมันต้องอาจารย์บ้านอย่างเดียวนะพระองค์
ช่วงนี้อาจารย์บาทกับอุดปูอยู่
เป็นอย่างพระองค์
หำเนาะ
ไม่น่าล่ะ
เอาละ ให้พวกเจ้านี่จัดการบ้านเมืองของเราให้ดีกันแล้วกันเมื่อนี้เราว่าราชการเหนื่อยเสียเหลือเกินจันทา
เพคะเด็จพี
พระเสด็จพีเข้าไปพักผ่อนต่อไป
เชิญเสด็จไปคะเดี๋ยวจะท่าจิระบายการดูแลอย่างดีเพคะเด็จพี
เข้าเฝ้าไป โอ้ยเด้น้องผมมาคนละผู้หญิงกินเหล้าอย่ามองมาใส่ตาสอดส่องงามเลยเด้คนสวยจังดอกพี่จ๋าต้องต้องแนมเดี๋ยวบ่แก้มนวลดังจันเพ็ญชายที่มาบ่เป็นถือว่าเป็นได้ชายขอเบาชายขอเบาสิขอเบาน้ำแน่แท้ไกลแต่แต่ที่กินเหล้ายิงกินเหล้าสิงเต้นใส่เสียงเพลงแม่นบ่เซ็งชีวิตคนกันมันสิ้นพี่รินดื่มไหมเหล้าขาวพี่รินดื่มไหมเหล้าขาวจะหนุ่มๆสาวๆคุณจะชอบอะไรเบียร์สิงห์เบียร์ช้างเบียร์ไทยคุณจะชอบอะไรขอให้คุณบอกมาชวน หรือว่าเราร้องที่เล่นจุดจอกกินเหล้ามาบางสุขเถิดดินเถิดน้องนางวันนี้โอกาสบ้างก็เลยว่าพวกกันหันมามีสาวผู้ดีกี่แน่แรกหลายแต่แต่ที่เห็นน้องเมาเฮ้ยเฮ้ย ผมลงรักคนผู้หญิงชอบเมาคอยที่เบาๆเรานั้นสองคน ใครจะว่าให้คนสวยหน้ามนเราไม่สนสองคนเฮามักมวน ไผว่าน้องคนเกเร ดื่มเหล้าเมาเซ พาไปล้มทวน อายเด้จะคอยรับสวน
ยามบอลแต่บอกยามบอลยามบอลยามบอล ฝากให้อ่อนซ้อนลีลาวานพาออกเสียงฝากนำเสียงเพียงเสียงแคนของแฟนหมอลำฝากผลงานสาวน้อยเป็นบ้านแพ้ในได้บนไทยลำลำมีหมอแค่และแฟนหมอลำสายวัฒนธรรมอีสานเฮาเก่าก่อนฝากน้ำตาบอนบัดเวลาส่วนมาจอมอสิได้รับเพื่อนเดินต่อสายเตยก็รอจอหน้าลำโพงเตรียมตั้งคาถาที่ทางสินค้าเอามาเชื่อมโยงว่าแล้วลำเพื่อนเราโซ่ให้มันเอาระวงจะเริ่มใจ ไปต่อ โอ้ยเด้นอสมผลพ่อกันสิยอยังย้อนยังย้อนที่บอกลำเกี่ยวข้าวห้องมะนาววันนี้อย่ามีแข่งกันเชิงเดินเจ้าเดินถึงนี้ไม่ถอยเดินเจ้าเดินเจ้าเดินเดินเจ้าเดินถึงนี้ไม่ถอยก็เดินมันจะเริ่มใจที่เอาไปวันนี้ ออกมาดี อย่ามีกัน ขอเสียงลูกๆแดนเซอร์นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ
พี่น้องเอ๋ยรายการเพลงเสร็จสิ้นผิดเข้าใส่ทางลำนำนิทานวรรณคดีสู่ผู้ฟังในคืนดี นิทานเดี่ยวมาเล่นให้แฟนๆได้เห็นปองพี่น้องเอ๋ยมันสมองผู้แต่งแต้มให้ไม่ลืมเรื่องนิทาน คืนนี้สาวน้อยเพชรบานแพงนำเสนอนิทานในท้องเรื่อง สังทองงอป่า พี่น้องเอ๋ยฉากแรกพาพี่น้องมาพบกับราชาเจ้ายศวิมล มเหสีจันทาที่ เพิ่นว่าสองผัวเมียแก้วออกมาจากบ่อต่อพี่น้องเอ๋ยขอบโรงกล่าวเรื่องในคืนนี้ต่อนิทานซะแล้ว สมบัติพญายศวิมลคืนนี้มอบหมายหน้าที่กับคุณการชัยวิไลศิลป์ ส่วนมเหสีจันทามอบหมายหน้าที่กับคุณปิยพรเมืองยโส
โอ้เสียงคนบ่มีผัวเลยแล้ว